ตำรวจจังหวัดตรังเร่งตรวจสอบเหตุนักเรียนม สอง ถูกกระแสไฟฟ้าจากเครื่องทำความเย็นของโรงเรียนช็อตเสียชีวิตนะคะ คาดว่าจะทราบผลภายในสองสัปดาห์นี้ค่ะ เบื้องต้นก็พบว่าไม่มีบุคคลอื่นทำให้เสียชีวิต แต่หากพบว่าเป็นการทำที่ประมาทเลินเล่อก็จะต้องมีการดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ เพื่อนนักเรียนแล้วก็คณะครูโรงเรียนกันตังรัศดาศึกษายืนไว้อาลัยให้กับเด็กชาย วรวิทย์เทพสุวรรณนักเรียนชั้นม สอง ค่ะ เนื่องจากเป็นวันเปิดเรียนวันแรก หลังถูกกระแสไฟฟ้าจากตู้ทำน้ำเย็นของโรงเรียนช็อตจนเสียชีวิต ขณะที่ร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาสีเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา ท่ามกลางสายตาของผู้ปกครองที่ไปเชียร์บุตรหลาน เพื่อนนักเรียน ครูเจ้าหน้าที่พยาบาล กู้ภัยที่ไปดูแลความปลอดภัย แต่ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตน้องได้ทัน ด้านพันตำรวจเอกประดิษฐ์ชัยพล ผู้กำกับการสภ.กันตังบอกว่าตำรวจได้ทำการตรวจสอบในสองประเด็นค่ะ ก็คือมีคนทำให้ผู้อื่นนะถึงแก่ความตายหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้นะคะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว ก็เห็นผู้เสียชีวิตกับเพื่อนอีกสองคน เดินไปที่ตู้น้ำดื่ม โดยผู้เสียชีวิตนั้นเดินนำหน้าเพื่อนอีกสองคนเดินตามหลังค่ะ เมื่อน้องผู้เสียชีวิตเดินไปถึงตู้ ก็มีการใช้มือนั้นแตะไปที่กรงก็ทำให้เกิดไฟช็อตขึ้นจึงตัดประเด็นว่ามีบุคคลอื่นทำให้เสียชีวิตไปค่ะ ส่วนที่เหลือก็คือประเด็นมีความประมาทเลินเล่อไม่ดูแลบำรุงรักษาทำให้เกิดเหตุนี้ขึ้นหรือไม่ต้องรอผลสรุปของฝ่ายพิสูจน์หลักฐานก่อน ก็คาดว่าจะทราบผลภายในสองสัปดาห์นี้ หากพบว่ามีการประมาทเลินเล่อก็จะต้องดำเนินคดีทางกฎหมาย อย่างไรก็ตามนายมนัสพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนนั้นได้ตั้งงบประมาณเอาไว้
ถ้ากดมันไม่ได้เลยแล้วเหรอคะ
หนึ่งแสน บาทค่ะเพื่อที่จะซ่อมตู้กดน้ำแต่มาเกิดเหตุครั้งนี้ก่อนหลังจากนี้ก็จะรื้อถอนออกทั้งหมดแต่ยังคงต้องรอให้กระบวนการตรวจสอบและดำเนินคดีแล้วเสร็จก่อนจึงจะดำเนินการได้
ใช่ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ทางโรงเรียน จะมีการตั้งงบประมาณเพราะฉะนั้นต้องรอกระบวนการตรวจสอบก็คาดว่าจะมีความชัดเจน ในเร็วๆนี้ค่ะ